ยังไม่เข้าไรนะครับ ปรับ bet ไปเลยสองร้อย องุ่นเข้ามาหนึ่งร้อยบาท เนื้อเข้ามาบวกอีกห้าร้อย ชีสเข้ามาสวยๆสองร้อยห้าสิบบาท ไข่อ่าหอมใหญ่เข้ามานะครับ ตอนนี้ได้คูณหกนะครับที่เก้าร้อยหก โอ้โหอ่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกมใหม่จากค่าย พี จี นะครับ เป็นเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราลงทุนมาที่ สามพัน บาท มาดูกันนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเล่นตามเรานะครับ แอท บี เอฟ เก้าหกเก้า นะครับ มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผม หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะ เราลุ้น scatter หนึ่งตัว อืม ไม่เข้า ตอนนี้เรา bet อยู่ที่ ยี่สิบบาทนะครับ น่องเข้ามา หอมใหญ่เข้ามา รูปแบบของเกมนี้นะครับ เข้ายังไงก็ได้ ไม่ต้องเรียงกันก็ได้นะครับ ขอแค่ แปด ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะเข้าเลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวคูณด้วยนะครับ คูณทีละสองนะครับ เข้ามา สาม ตัวก็คูณหกไปดิ รูปแบบเกมก็ประมาณนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆเล่นไม่ยาก ไปกันต่อ ปรับเบ็ดลงมาที่ สี่สิบบาท คูณสองเข้าไป สามสิบสองบาท ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หืม ไปกันเรื่อยๆนะฮะ และอย่าลืมนะครับ เราฝากกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ เราจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราปรับอยู่ที่เบ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปรับลงมาที่ สี่สิบบาท อืม ไม่เข้าอะไร ไปกันต่อ ปรับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอปเปิลเข้ามา ห้าสิบสี่ บาท อืม ได้น้อยอยู่นะครับ ปรับไปเลย สองร้อย ปรับลงมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พอทุนเราเยอะนะครับ เราสามารถปรับเบ็ดได้อิสระนะครับ ฉะนั้นแนะนำนะครับ พกทุนมาหนานิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เล่นกันง่ายๆนะฮะ โอกาสได้กำไรก็สูงขึ้นนะครับ เนื้อเข้ามา ห้าร้อย บาท นมเข้ามาบวกไปสี่ร้อย โอ้โห คูณสี่เข้าไปดิ หกพัน แล้วนะครับ ตอนนี้ ปรับไปที่ สี่สิบ เมื่อเข้าอะไรใหญ่ๆนะครับ ให้ปรับเบ็ดลงมานะครับ จะได้ มีโอกาสในการ โดนแดกน้อยลงนะครับ ไปกันต่อ ยังไม่เข้าไรนะครับจับจังหวะแล้วปรับ bet กันสูงๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ bet หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ อืมนมเข้ามา คูณสองเข้าไป อย่าลืมนะครับใครสนใจนะครับ แอท บี เอฟ เก้าหกเก้า นะครับมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับสอบสามสอบถามได้ที่ทีมงานได้เลยนะฮะ อ่า ชีสกับนมเข้ามา ห้าร้อยสี่สิบ ไปกันต่อ ยังไม่เข้าไรนะครับปรับ bet ไปเลยสองร้อย องุ่นเข้ามาหนึ่งร้อยบาท เนื้อเข้ามาบวกอีกห้าร้อย ชีสเข้ามาสวยๆสองร้อยห้าสิบบาท ไข่อ่าหอมใหญ่เข้ามานะครับตอนนี้ได้คูณหกนะครับที่เก้าร้อยหก โอ้โห พอแล้วนะครับวันนี้นะฮะ เงินรางวัลก้อนโตนะครับ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกราบสวัสดีครับผม